กระสือที่ลพบุรีมีจริงไหม เราต้องออกล่าแล้วตอนเนี้ย ต้องไปเห็นกับตา ต้องไปถึงกับที่ ติดต่อเจ้าถิ่นแถวนั้นแล้วว่าเราจะไป บอกเขาเตรียมเครื่องดื่มไว้เรียบร้อย
เตรียมเครื่องดื่มด้วยเหรอ
ให้เขาต้อนรับเราหน่อย เพราะที่นั่นก็ไม่ใช่ถิ่นเรา แต่เราอยู่ลพบุรี เราอยากจะรู้ว่ามันมีจริงไม่จริง
อืม
ก็เตรียมอัญเชิญอะพูดง่ายๆอยากเจอ
อัญเชิญด้วยเหรอ
อ้าวข่าวมันแรงกระแสมันแรง เราอยู่คนในพื้นที่เราก็อยากจะรู้ไปแล้วว่า เอ้ย
อืม
มันมีจริงไหมไอ้ที่ลอยๆอยู่เนี่ย มันของจริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าไปก็น้ำมันก็แพง ถ้าเสียเที่ยวล่ะ
อืม
ไปปุ๊บเราอัญเชิญเลย นี่
อัญเชิญ ไม่กลัวเหรอ
ไอ้เรื่องกลัวผีอะให้เป็นเรื่องของเด็กป.2 ป.3
อืม
เดี๋ยวมีคู่หูไปด้วย
อืม
น้องสาวผมเอง
อืม
ไม่
ไม่บอกไม่กลัว
ตกใจแทน
ไม่บอกไม่กลัว
ตกใจ
แล้วเพิ่งไปดูสัปเหร่อมาด้วย
ตกใจเลย
แม่งไม่มีที่จะเล่นแล้วมั้ง
ยายตกใจ
ไอ้ตุ้ยมันหลอกผียายตกใจหมดเลยโห จะไปดูกระสือยายได้ดูข่าวปะล่ะ
อยู่ไหน
เนี่ยลพบุรีเขามีกระสือ
โอ้บอ
วอ
เฮ้ยยังไม่ทันออกจากบ้านเลย
ตกใจเลย
เหมือนกันแหละ
เนี่ย เดี๋ยวเราออกล่ากันเลยดีกว่า
ไม่ต้องล่าแล้วแค่นี้ก็กลัวเลย
ดีไม่วิ่ง
เออ
สังกะสีบาทเอาเลยวิ่งอ่ะดูสิเนี่ยเพียบเลย
ไป นอน